ครับสวัสดีครับพี่น้องก็มาถึงจุดที่เราจะรวบคอนะครับ พี่น้องก็คำนวณจาก ที่เรายกขยายก้นกระชังมานะครับ มีกี่รอบนะครับ จากที่เรายกขยายก้นมามีอยู่ห้ารอบนะครับ ระหว่างแขระหว่าง ระหว่างแขอย่างเงี้ยครับ มีอยู่ห้าตานะครับ นี่ผมรวบมาแล้วนะครับ พี่น้องก็รวบตามนี้เลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ก็รวบนะครับ วิธีรวบก็ รวบตาที่หกมาด้วยนะครับ รวบตาที่หกมาด้วย ให้มันเหลืออยู่ ห้าตานะครับ นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ครับ ตาสุดท้ายพี่น้องก็รวบตาที่หกกับตาที่ห้ามาให้เหลืออยู่ตาเดียว ก็นับมาอย่างนี้ครับห้าตานะครับ พี่น้องเช็คดูแขนสุดท้ายที่พี่น้องขยายความกว้างมานะครับ ว่าระหว่างตานั้นมีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จากที่ขยายก้นมานะครับ มียกแขนมากี่รอบเท่านั้นเองนะครับ พี่น้องจะรวบเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมจะรวบสี่รอบนะครับ เพื่อให้คอเหลืออยู่ยี่สิบเซนนะครับ แล้วก็ระหว่างตาพี่น้องก็คำนวณตามนี้เลยนะครับ แขนสุดท้ายนะครับ ผมเช็คดูแล้วมีอยู่ห้าตานะครับ ครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม แล้วมา ดูกันครับว่าใบนี้จะสวยไหม